กด preview ไปก่อน ทีนี้มันก็ยังมืดอยู่นะ สักพักหนึ่งมันจะขึ้น มันบอกว่ารอแป๊บหนึ่งมึง มันกำลังตั้งค่าภายในอยู่นะ แล้วก็นี่ อันนี้ถ้าพี่แว่นกดปุ๊บมันออก live stream เลยนะ โอเค <coughs> ไปเอาลิงก์ก่อนแล้วกันนะฮะ ลิงก์ของไลฟ์นี้อยู่ที่อีเวนต์นี่แหละฮะทีมาแล้วอ่ะพี่แว่นลองกดปิดดิ อันนี้จะไม่มีผลต่อไลฟ์นะ พอกดปิดปุ๊บมันจะต้องขึ้นแดงตรงนี้นะ บอกว่า เฮ้ยมึง กูยังไม่ได้สัญญาณว่ะ 7 8 9 กดให้มันยิงสัญญาณขึ้นมาเลยนะครับผม อันนี้คือยิงขึ้น YouTube ละ เราจะเช็คได้ไง ตรงแท็บหน้าจอ YouTube เราเช็คที่ Live Control Room ครับ คลิกปุ๊บ นี่ฮะ สัญญาณมันมาแล้ว อ่ะ พี่แว่นลองกดปิดดิ อันนี้จะไม่มีผลต่อไลฟ์นะ พอกดปิดปุ๊บ มันจะต้องขึ้นแดงตรงนี้นะ บอกว่า เฮ้ยมึง กูยังไม่ได้สัญญาณว่ะ อ่ะ หายไปไหน หายไปไหน นี่ครับ แดงละ แปลเป็นไทยว่า เฮ้ยมึง กูไม่ได้สัญญาณจากมึงว่ะ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวกูกดสัญญาณให้มึงแล้วกันนี่ปุ๊บ ถ้า stream name ถูกอะไรถูกอ่ะ มันจะได้รับสัญญาณแล้วมันจะหายไป ในระยะเวลาอันตั้งค่าภายในอยู่นะ แล้วก็นี่ อันนี้ถ้าพี่แว่นกดปุ๊บมันออก live stream เลยนะ โอเค <coughs> ไปเอาลิงก์ก่อนแล้วกันนะฮะ ลิงก์ของไลฟ์นี้อยู่ที่อีเวนต์นี่แหละฮะ กดเปิดหน้าแท็บใหม่ไป อันนี้พี่แว่นใช้ Chrome นะฮะ นี่ฮะ กดไปเลย บึ๊บ นี่ รอ 19 นาที